สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาทำภารกิจ ของเสือขับดาบของอเมริกานะครับ วันนี้เราจะมาเรามากับ พลเอกปตเพียปาตาเพียนนะครับ ใช่ไหมครับ
เรียกโฟโต้ก็ได้เรียกโฟโต้ก็ได้
ไม่ครับผมจะเรียก ชื่อในสังกัดครับ <laughs> ชื่อในวงการอาจจะ ไม่รถ ครับโอ้โคตรช้าเลยครับนี่ ไปตั้งอะไรรถผมไว้เฮ้ย เอา เอาไม่เอา ได้แล้วได้แล้วได้แล้วอุ้ยเหมือนมีคนตั้ง อ่าไปทำภารกิจกันนะครับ อืม นะครับเอา อัลฟาของอเมริกาได้จอยตรงนี้โดนยิงระหว่างทางนะครับ เรา เราได้มาเคลียร์กันเรียบร้อยครับนั่นนะครับ ตรงนู้นนะครับครั้งนะ คุณโฟโต้โอ้โห ข้างหน้า ข้างหน้าแหละ
อันนั้นประชาชนนั้นประชาชนนั้นประชาชน
เอาละครับ เอ้า มันจะไม่ยิงประชา นี่ประชาชนหรืออะไรวะเนี่ย อ่าลงลงไปตรวจ
ชนประชาชนไปลงลงลง
ลงไปตรวจประชาชนกันนะครับ อืม ไอ้นี่โอ้โห
ถือปืนถือปืนถือปืน
สวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับทักทายทักทายเป็นเกียรติครับทักทายเป็นเกียรติ
ไปไปเข้าเข้าไปเลย
สวัสดีครับ เอ้ยอย่าอย่ามันต้องคุยกับประชาชนกันดิเอ้ย อ่า
ประชาชนก็ไม่หยุดเดินเลยเฮ้ยเฮ้ยมันเฮ้ยผู้ก่อการร้าย
เอ้ย กูก็กระไรเฮ้ย
ลบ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  โอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอื้อตาย
เรียบร้อยเรียบร้อย อัลฟา
ขออนุญาตขออนุญาตทูไปนะ
สองตัวเปลี่ยน ขอกำลังเสริมแม่ขอกำลังเสริม
เดี๋ยวกำลังเสริมกำลังไปรอแป๊บนึงเดี๋ยวกำลังเสริมไป
officer down ด้วยเปลี่ยน officer down
เสริมไป
officer เออเจ็บชิบหายเลย หมอขอหมอด้วยขอหมอด้วย
เดี๋ยวจะส่งหน่วย ซี ไอ เอ ไป
หิวหรือยัง
เคมาละ
ฮะ
ยัง
<laughs> เข้ากล่องตรงนั้นนะไปกินแล้วนะ
อืม
ถ้าหิวนะ
อ่า
ตาไม่ไม่ไปซื้ออีกแล้ว
เคไปไป
อืม โอ้
ข้าวกล่องข้าวเหนียวเนื้อทอดเต็มอยู่
โอ้
นะ
ต้องอ่า
ที่เกิดเหตุการณ์ในนี่ผู้ก่อการร้ายบุกเลยไม่ตั้งตั้งตัว
หากินเอง
อ่าตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วแล้วครับอืม หยุดแล้วตั้งตั้งตัวเลยโดนยิง
โดนยิงหมดเลย
อันนี้ผู้ก่อการร้ายมันมีแม่งยิงกระสุนกระสุนเจาะเกาะด้วยนะครับน่ะ ก็เราก็เลยไม่ได้เอาโล่มาครับ
เราไปตรวจป่าด้วยขึ้นเขาก่อนขึ้นเขามา
โอ้ย
โอ้
โอ้โห อ่า เป็นระหว่างที่ ที่ตอนนี้เรากำลังมืดแล้วใส่
ตายเขาตายแล้วเขาตายเขาตาย
ใส่ อ่า ใส่ไอ้นี่ด้วยครับ
ใส่ night vision
ใช่ใช่ใช่
night vision
เอ่อ มี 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 เขาบอกประชาชนเขาบอกว่าว่ามีผู้ก่อการร้ายซุ่มอยู่โจมตีอยู่เลย เดี๋ยวผมจะ อ่า อ๋อ อุ้ยเข้าไปเลยโอ้โหแสงโคตรจ้าเลยครับ
เอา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  night vision ออก
เฮ้ย ยิง เจอผมเจอผมเจอคน
โอ้ยผมเจอผมเจอ
โอ้
ไป
แรงนะครับเนี่ย ระวังนะ
โดดขึ้นมากระโดดขึ้นมา
เออเราฝึกด้วยมันเสือครับดาบนะครับ โอ้
เอ้า ฉันตายหนึ่งมันโดนยิง
เอ้า เยาวชนตายครับ เดี๋ยว เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวต้องวอหาหัวหน้าไปครับ เออ มีประชาชนเสียชีวิตครับ อ่ะ อ๋อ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 
ขอเก็บเสียงเถอะ เออไป ชั้นเนี้ยต้องใส่ night vision แล้วไปใส่ night vision เอ้ยไม่ต้องไม่ต้องไฟฉายไฟฉายไฟฉาย
ใช่ไหมครับ คุณพลเอก โอ้ เราได้ฝึกการเป็นหน่วยรบพิเศษนะครับ
เอื้อตาย
เอาครับ
ผมตายผมตาย
โอ้โห
ตายไปสองคนแล้ว
ดูครับ โอ้
ตายไหมบอกบอกตายปะ
ไม่ตายครับ บาดเจ็บนิดหน่อยครับ
อะไรบาดเจ็บนิดหน่อยก่อน
เอาซะ
มึงคุยกับใคร
ที่ โอ้ ตกใจ ไม่เคลียร์ครับ เคลียร์ แต่เอ่อ ที่นี่เคลียร์ครับโดนยิงแล้วครับ
หนอนชั้นเนี้ย
บาดเจ็บนิดหน่อย
แล้ว
ไม่นิดหน่อยแล้วครับ หมอ หมอ หมออยู่ไหน
เดี๋ยวเราต้องโรยตัวลงมาจากด่านฟ้าก่อนขึ้นไปก่อนเพื่อเพิ่มการเช็ค ว่าชั้นไหนมีอีกไหม
โอ้ ผมจะตายแล้วครับ อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวรักษาให้
พยาบาล เร็วๆพยาบาล
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งอยู่นิ่งๆ
อยู่นิ่งๆแล้วครับนี่ เขาดันผมอ่ะ
โอเคเสร็จ
อ่าขอโรยตัวจากทางด้านนู้นนะครับ
อืม
เพราะว่ามันใกล้ ดี โอ้ย
ตัวตัวละ
อันนี้คือถือว่าโรยตัวนะครับเมื่อกี้ก็โดดลงมาเลยโอ้โห ได้โรย
โรยตัวแล้ว
ถือว่าเราโรยตัวแล้วนะครับ
ตามป่าเปล่า
ตามปาก
ดูก่อนดูก่อนมีตามป่าไหม ไปลาดตระเวนกัน
โอ้ อ่า เราก็จะไม่รู้เหมือนกันนะครับอือหือ มาที่นี่มีผู้บาดเจ็บล้มตายนะครับ แล้วก็ทหารได้เสียชีวิตสองนายนะครับอืม ชู อยู่กับชูกับ โอ้ บ้านหลังนี้ก็
คนเจอคน อืมไม่แน่ใจเหมือนกันอ๋อประชาชนธรรมดา
ผมก็ตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า มันจะมีคนไหมนะครับผม โอ้ย เอาที่นี่มีคนไหมครับเนี่ย
แน่ใจ
น่าจะมีนะครับเนี่ย แถวๆนี้ ตอนนี้เรามาผมเป็นแค่ยศจ่าเออผมเป็นแค่ เออเจ้าของ
เช้าละเช้าละ
อืม ภารกิจ ชายแดนภาคใต้นะครับได้เสร็จสิ้นนะครับ
ยังยังลาดตระเวนยังป่ายังไม่เสร็จ
นี่แล้ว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 คุณแต่งคุณพลเอกปฐพีแล้วคุณสัตว์แต่งชุดอะไรมัน
ซี ไอ เอ ซี ไอ เอ
โอ้ เขารีบหรืออะไรนะ
เราไปดูตรงนู้นก่อน
ฮัลโหล วันสองไม่ใช่วันหนึ่งวันหนึ่ง
ว่าว่าว่า
เขามีคนบอกว่า มีคนแอบแฝงอยู่หนึ่งคนที่เป็นโจรนะตามมาตามมา อ้าวไปไหนอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
ไป จะไปลาดตระเวนอยู่
มีประชาชนแอบแฝงนะครับ ระวังด้วย ระวังประชาชนแม่งถือปืนออกมาแล้วก็ยิงปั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 ง
จะแต่งตัวแปลกกว่าชาวบ้าน
รอรอนะครับ แล้วเขามาทำอะไรตรงนี้สองคนครับเนี่ย เอามาเลยครับ สังหารเลยไหม
รอดูกัน
เดี๋ยวผมอยู่ข้างบนนะครับ
เออ
ถามเขาดิถามเขาดิถามเขาดิเฮ้ยเดินไปไหนเฮ้ย ถามเขาดิ
ขอกำลังพิมพ์ถามอยู่ เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาไปทำอะไรกันเฮ้ย
เออสวัสดีครับ
เอ้ย
โอ้ยชิดชิดชิด
เอ้ยอะไรวะ
นั่นไงจริงด้วย
โอ้โห สักเขาบอกเออเกิดเรื่องแล้วครับผม อ่า เขาบอกว่า ให้สังหารให้หมด
อะไรนะ
สังหารประชาชนให้หมด
พวกนั้นเป็นโจรเหรอ
เขาบอกว่า
ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เขาบอกว่าอย่างนี้ ครับ
เขาจะเป็นโจรแทนก็ได้
ต้องโอ้ย
ไปเร็ว
ไป ยิงหมดยิงให้หมดเคลียร์ให้หมดเลย เขาบอกว่าที่นี่ไม่ไม่มีประชาชนเหลืออยู่แล้วเพราะว่าที่เหลือก็คือ โจรนั่นเอง อ้าว
โอ้โหโดนล้อมโดนล้อมโอ้โห
ฮะ
มาดูหลังบ้านเร็วมาดูหลังบ้าน มาดูหลังหมู่บ้านด้วย
ไม่อะ เกิดอะไรขึ้นครับ
ไปดูดิมีโจรเต็มเลย
ฮะฮะ โจร
ใช่
อุ้ยอุ้ย โอ้ยในป่าในป่าครับในป่า
นี่
โอ้
โอ้โห
โอ้โห
ระวังระวัง
โอ้
ว่าอะไร
โอ้โห ดูดูหลัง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 
ไหนวะน่ะ
โอ้โห พลเอกเป็นไรเปล่า
อู้โดนยิงโดนยิง นี่ประชาชน แตก
ใจเย็นพี่ใจเย็น
ก็ไหนบอกไม่มีประชาชนเหลืออยู่แล้ว
เอ้านี่ไงประชาชนมันไม่ใช่ประชาชนมันคือ ผู้ที่ ครับยังไม่เหลือเลย แล้วช่องเราก็จะโดน dislike เยอะโคตรจะเยอะนะครับ เออยิงประชาชน มากลับเถอะครับกลับเถอะไม่ไม่มีอะไรจะเหลือแล้วนะ ดูดูดูแม็กดิครับ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวมาขอไปสำรวจอีกทีหนึ่ง
เออ เดี๋ยวเราต้องกลับมานะครับ
สำรวจทีไรเจอทุกทีเชื่อปะโอ้โหเจออีกแล้วมาเป็นกองเลย
โอ้ยมาอีกแล้วเหรอครับ อืออือหือ ที่นี่ไม่แห่โจรอย่างเยอะเลยนะครับ
โจรจะยึดประเทศเลย
โอ้ โอ้อะทหารตายครับทหารตาย
ผ่านได้หมดเลยเหรอ
หมดเกลี้ยงเลยครับผม อัลฟา
ไปไปไป
อัลฟาหนึ่งหนึ่งเจ็ดแล้วก็เสือข้ามดำได้เสีย
ไป
ไปในสงครามนะครับ เอ่อ
เดี๋ยวกำลังเสริมกำลังจะไปอีกที
ที่นี่มันก็ไม่จะ
อ๋อขับได้ป่ะดูดิ พอยังขับไม่ได้เหมือนเดิมไปขึ้นรถ
ผมสอนใส่หมวกก่อน ตอนนี้เราเป็นทีมอะไรก็ไม่รู้นะครับ ทีมมั่วๆนะครับ
ทีมบาเวอร์ทีมเบต้าเซเว่น
เบลต้าฟอร์เดลต้าฟอร์นะครับ
เบต้าเบต้าเซเว่น
แล้วก็ถ้าตายต่อไปก็จะเป็นกองทัพไทยแล้วนะครับนะ เพราะว่า อ๋ออยู่ในใต้บังคับบัญชาของโยโย่ชังนะครับ อ้าวอันนี้รถใครครับเนี่ย อ้าวแล้วมันทีมของ เสือคาบดาบนะครับอือ
เฮ้ยเอาโห เฮ้ยโจรโจรออกมานอกหมู่บ้านยิงยิงยิง
โอ้
อุ้ยอุ้ย บอลตายเหรอ
เรียบร้อยแล้วครับ
ยังเหลืออยู่ยังเหลือโจรอยู่ยังเหลือโจรอยู่
อืม
รีบมารีบมา
ยังไม่จบอีกครับโจรเนี่ย
โหก็มันยังเหลืออยู่อ่ะบอลยิงไม่หมด
กองทัพตอนนี้ได้ กองทัพไทยได้มาถึงเป็นที่เรียบร้อย
รีบมาเถอะ
กองทัพไทยครับกองทัพไทย ใส่ตัวอี
รีบมาเร็ว
มาแล้วครับกองทัพไทย
ๆขับรถมาขับรถมาเร็ว
อ้าว
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
อ้าวทำไมคุณเป็นอย่างนี้ครับ ทำไมมี
หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน
มีพลังเองมีพลังครับเอ้า
<laughs> มีพลัง อ๋อในนี้มีหนึ่งในนี้มีหนึ่ง มันไม่ใช่แล้วมั้งเนี่ย
ผมจะ
หมู่บ้านนี้เดินยึดไปนานแล้วมั้งเนี่ย
ตอนนี้คือผม
เฮ้ยเฮ้ย
ผมคือตัวแทนจากประเทศไทยครับ
โอเค สวย
ตัวแทนจากประเทศไทย ใช้ปืนใช้ปืนอันเล็กกระจึ๋งหนึ่งโอ้ โอ้หน้าน่าจะหน้าหน้าไม่ค่อยจะเห็นแล้วครับเนี่ย ตายไหมครับน่ะ ตายไหมครับ ฮัลโหล
โจรมันยกกำลังมา
อ๋อ อ้าว
โอ้โห
ทัพไทยได้เสียกำลังคนไปน้อยนิดเลยครับนี่ ทัพไทยยังไม่เห็นจะมาสักคนเลยครับ
ผมผม ผมจะตายผมจะตายผมหน้ามืดตัวตาย เฮ้ยทหารตายไปหลายนายแล้วนะ
อ่าทัพไทยได้เข้าบุกยึดพื้นที่นะครับ ไทยมาแล้วนี่ทัพไทยใส่ชุดอย่างนี้เลย
อันนั้นไทยไทยนะ sniper อันนั้นกองทัพไทยของ sniper
ทัพไทยครับทัพไทยเขาเรียกว่าทัพไทยครับ <laughs> ทัพไทยแม่งขับรถอะไรไม่ได้เลยรถบ้านนอกครับ นี่จะขับรถบ้านนอกไปครับ
ทัพ ทัพไทยขับได้ขับได้ทัพไทยอ่ะ
นี่ครับอาครับทัพไทยขับรถนี้ไปดีกว่านะครับ รถชาวบ้านครับรถชาวบ้าน
คราวนี้เราต้องเคลียร์ให้ได้นะ เมื่อหมู่บ้านดุนจิตอะเอาดิ
ผมขับรถเป็นเดอะแฟลชเลยครับไม่
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วโอ้โหโอ้โห โอเคไปลง
ต้องเจอมันต้องเจอเอฟซี
ค่อยค่อยค่อยลบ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 ตรงนี้ตรงนี้บอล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 ลบบอลลบก่อนบอลลบก่อน
อาร์ เอ้า
เอ้ยประชาชนแอบ
ช่วยตัวประกันช่วยตัวประกัน
โอ้โหลบลบลบก่อน
ช่วยตัวประกันมาได้
โอเค
คำสั่งของผู้บังคับบัญชาครับ ทำไมทีมทำไมทีมอัลฟากับทีมเอ่อเสือขับเจ้าของอเมริกามันยิง
หาตามบ้านนี้เรียบร้อยก่อน
เอ่อ ไอ้นี่ตายหมดเลยวะ
แต่
ทำไมมันยิงประชาชนตายหมดเลยวะเนี่ย ไม่หมดอ่ะเหลือนิดนึง เฮ้ยไอ้เนี่ย
หาตัวการของเรื่องนี้ให้ได้
มันก็มืดด้วย
เข้าไปในตึกเข้าไปในตึกไหมเผื่อจะมีตัวการแอบอยู่
โอ้ยเข้าไปก่อนครับเนี่ย
อ่ะคุณคุณไปเคลียร์บ้านนี้คุณไปเคลียร์บ้านนี้เดี๋ยวผมไปเคลียร์บ้านนี้
มีบ้านบ้านบ้านนี้มีด้วยเหรอครับเนี่ย
ลองไปดูก่อน
โอ้โคตรมืดเลยครับ
ผมเจอตัวกลางผมเจอตัวกลางตัวกลางของเรื่องนี้มันไม่ถือปืนมันไม่ถือปืนมานี่แล้ว ครับ มีนี่มันอยู่ในบ้านนี้
เฮ้ย
นี่ไงเจอละ
หยุดยกมือ
หยุด
เราจะพาเขาเราจะพาเขาไป เฮ้ยหยุดดิ เอา เฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง เราจะพา
เขาเขาจะหนีหรือไงเนี่ย
แม่เขาไม่อยู่นิ่งๆอ่ะ โอ้ยผมจะพาตัวการไปไม่ได้นะน่ะผมจะจับตัวการไปไม่ได้นะน่ะ
เออ เนี่ยได้แล้วได้แล้ว
จับจับ
แป๊บนึงแป๊บนึง
จับแล้วลากเลยจับแล้วลากเลยลากมันออกมาเลย
ไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวผมจับเอง
บอบอออกบอออกไปบอออกไป
ยังไงได้ละได้ละ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
สวย
ถือว่าจับไปแล้วกัน <laughs>
อย่ายิงนะตัวการตัวการตัวสำคัญเลย
ไปเร็ว เจอตัวกลางแล้ว <laughs> โดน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  โดนสวดบทใหญ่ <laughs>
เราจะได้เลื่อนยศแล้วนะครับเนี่ยประเทศไทยได้จับตัวการแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย
นั่นใครอ่ะ เอ็งไปจับมาจับมาจับมาไปจับมา
โอเค จับมาสอบสวน
ว่ามันเป็นใครวะนะ เดี๋ยวผลักเองจับเลยโอ้ยจับอันนั้นจับกูเอ้ย
เอาเอาเอา จับพี่ <laughs> ผมจับมันละ
เออไปลากมันไปไม่ต้องเราจะเดินไปนะครับ โอ้ยรถขวาง
รถไปเลยรถเอารถไป
มันจะไม่พังเหรอ
ไม่พังไม่พังแต่รถแม่ง
อ่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เดินไปก็ได้
รถขับไม่ได้รถมันจะติดผู้ต้องหาเนี่ย
มา
เปลี่ยนเวลาไหมเปลี่ยนเวลาให้เป็นเช้า
คือเอ้ยผมอยากเห็นคนไทยเป็นได้นี่นี่ผมพาผมนี่คอปเตอร์คอปเตอร์ตับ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 คอปเตอร์มาคอปเตอร์
เออส่ง
โอ้โหเช้าชิบหายเลยแสง
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะล่วงเหมือนจะล่วงตายไหมไม่ไม่เป็นไรนะ
มันแบบไม่ยังเออไม่มันไม่ยังไม่ตายยังไม่ตายถ้าส่งดีๆอ่ะ นะครับคอปเตอร์สองเราที่มันเป็น โอ้หมุนนะครับพี่
<laughs> ทำไมพูดไปหาคุณหมุนอย่างนั้นนะ <chuckles>
หมุนแล้วเขาเรียกว่าปั่นปั่นครับเครื่องปั่นเครื่องมันปั่นครับเครื่องปั่น โอ้ย
โอเคไปพาเขาเข้าไป
ไป พาเขาเข้านี่นี่นี่ห้องสอบสวนห้องสอบสวนอยู่นี่เฮ้ย
โอเคครับ
ลากมันมาขึ้นมา อ่า
อ๋อติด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 เออโอเคได้ละ
เออนั่นแหละ มันนั่ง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 
เฮ้ยนี่นี่ ประหารเลยไหม
นี่ใจเย็น
ผมว่าประหารเลยดีกว่า
ประหารเลยเหรอ
เออมันทำซะขนาดนั้นอะ เดี๋ยวนะเอามันไปไว้
ประหารเลยก็ได้ประหารเลยก็ได้
ครับแป๊บหนึ่ง
ขอเช็คแม็กก่อน
มันปั่นแห้งแล้วเหรอบอล
มึงประหารเลยนะ
ประหารเลยนัดหนึ่งนัดเดียว นะครับให้เขา ให้เจ็บทรมาน เจ็บทรมานครับให้เจ็บทรมาน เอ้า
ได้
ไม่แต่เดี๋ยวพี่จะให้เขาเจ็บแบบทรมานไงเฮ้ย
ก็ถือว่าเขาตายแล้วกัน <chuckles>
เออถือว่า
อ่ะงั้นเอาไปเอาไปเอาไป <chuckles>
อ่าเดี๋ยวว่าทรมานแล้ว
อ่ะเขาเจ็บแบบทรมานไป
อ่าจับไม่เลย
จับได้เหอะผมยิง
ยิงขานะยิงขาห้ามยิงหัวเออ เออเออ
เออไปจบคลิปเลย
ป่ะก็ขออนุญาตเป็นเพียงเท่านี้ครับจบคลิปแล้วไม่มีอะไรจะทำเออ